こんなにも誕生日を祝ってもらえるなんて、なんだか感動しちゃう。温かい言葉をもらうだけじゃなくて、みんなとの絆を感じられる。本当に誕生日って素敵ね。今日ぐらいは仕事を忘れて、みんなと一緒に騒ぎながら過ごしましょうか。 <laughs> 今日は素敵な一日になりそう。みんなに誕生日を祝われるなんて、私は幸せ者ね。最高の誕生日になりそう。
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยกับในเกมโค้ดกีอาร์ตการปฏิวัติของลูลูช Lost Story ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะฮะ ตอนนี้เป็นวันที่ 7 กันยายน เป็นวันเกิดของเซซิลกุมี่ ถือว่าเป็นตัวละครสาวที่โดดเด่นอีกคนหนึ่งในเรื่องนะครับ ที่น่าจะสวยพอๆกับสาวเบอร์ต้นๆของเรื่องอะนะ โอเค เอาเป็นว่าในปีที่แล้วเนี่ยชุดของเธอในธีมเทพธิดาเนี่ยก็เรียกได้ว่าตราตรึงใจผมจนถึงทุกวันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นชุดธีมปาร์ตี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกชุดหนึ่งที่ ร้าวใจไม่เบานะครับ ถ้าใครล็อกอินในช่วงนี้เนี่ยก็จะได้ตั๋วสุ่มวันเกิดของเซซิลสุ่มฟรี 10 ใบเลย พูดง่ายๆคือเราจะได้สุ่มฟรี 10 ครั้งก็คือ10 1 โล 10 ตัวนั่นแหละประมาณนั้น ถ้าเกิดอยากได้จริงๆแต่สุ่มด้วยตั๋วไม่ได้เลย คุณสามารถใช้เพชรสุ่มหาได้นะครับ โอเค เอาเป็นว่าเข้าไปดูในเกมกันดีกว่า เอาละครับ เราจะมาพูดถึงเซซิลวันเกิดว่ามี skill อะไรกันบ้างกับ status โดยรวมนะครับ เท่าที่ดูสังกัดกลุ่มนะ ก็คือตัวของเซซิลกูมี่กูเม่แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกัน อยู่กลุ่มสหพันธรัฐ หรือณปัจจุบันที่ในภาคโรเซ่เราจะเรียกสหประชาชาติละมั้งนะ โอเค แล้วก็จะอยู่ในกลุ่มตีนวันเกิด 24 25 นะครับ ก็อย่างที่เห็นว่ากลุ่มวันเกิดรอบ2เนี่ยมันจะเป็นธีมปาร์ตี้วันเกิดเนาะ เพราะธีมปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นธีมเทพบุตรเทพธิดาอะไรอย่างนี้ โอเคเซซิลกูมี่ 2024 แล้วกัน อยู่ใน type special นะครับ ก็ type เนี่ยจะไม่มีอะไรตายตัว แล้วแต่ทีมงานจะยัด skill มานะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เวลาผมเห็น type เนี่ยผมจะนึกถึงพวกเครื่องมืออุปกรณ์กับดัก ส่วนใหญ่อะนะ จะมีน้อยมากที่จะมาแบบ skill ผสมระหว่างม้ากับ king หรือพวกบิชอปคิงอะไรเงี้ยมีน้อยมาก แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูโดยรวมก่อน เท่าที่ดู status โดยรวมนางไม่เหมาะกับสู้เอามากๆคือไม่เหมาะเลย เพราะเลือดก็น้อย defense น้อยนะ มีค่าโจมตีระยะไกลที่พอช่วยได้ในระดับหนึ่ง ก็คือให้ขับพวก ทิสตันได้ แต่ต้องเป็นทิสตันระยะไกลนะ ถ้าเป็นหุ่นระยะไกลก็พอได้ แต่ต้องเป็นหุ่นยิงไกลๆหน่อยอ่ะ หุ่นอะไรก็ได้ที่นางจะไม่มีสิทธิ์โดนยิงกลับอ่ะแค่นั้นแหละนะ โอเคเรามาดู skill ที่1กัน skill ที่1 Random Assist skill 1นะ ก็ ลงมามีผลทันที จะทำการสุ่ม ลดระยะเวลา cooldown ของ unit ที่ไม่ได้ส่ง ในสนาม 5 เป้าหมาย 30% ลดระยะเวลา cooldown ที่ unit ที่อยู่ในทีมอยู่อ่ะ แต่ยังไม่ได้ส่งลงสนาม แล้วติดระยะเวลา cooldown อยู่ ก็จะลดให้เลย 30% รวมถึงลดค่า cost ในการส่ง unit อีก 30% ก็เอาง่ายๆคือ เป็นตัวลดระยะเวลา cooldown แล้วก็ลดค่า cost แต่สุ่มนะ ถ้าสมมุติทั้งทีมติดระยะเวลา cooldown อยู่ ซึ่งค่าเป้าหมายถือว่าเยอะมากๆ เพราะปกติแล้วเขาจะสุ่มลด ทั้งทีมแหละ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือเราจะส่งประมาณ 1เป้าหมายปุ๊บก็หายแล้ว อันนี้อาจจะเหมือนประมาณว่า เราสามารถส่งได้ถึง5ครั้งหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะจากดูความหมายของอันเนี้ยมันน่าจะประมาณนั้นนะ ก็คือสุ่มลด5เป้าหมาย ซึ่งตามหลักมันต้องสุ่มลดทั้งทีมแหละ แต่ก็ต้องดูอีกทีเนาะ โอเค ดูเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งคือ ลด สุ่ม อ๋อ สุ่มลดระยะเวลา cooldown unit ที่ไม่ได้ส่งเหมือนกัน แต่เป็น2เป้าหมาย อ่ะ คราวนี้2เป้าหมายแล้ว แล้วก็ลดค่า cost อีก 30% ลด cooldown ก็อีก 30% เช่นกัน แล้วก็มีวงเล็บกำชัดว่า ไอ้ผลของอันเนี้ย จะมีผลจนกว่าจะวางก็คือ เมื่อเราส่ง unit ไปแล้วปุ๊บ ผลก็จะหาย ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่า ผลที่ว่าเนี่ย เราต้องส่ง unit ไปกี่ครั้งถึงจะหาย แต่อันเนี้ยน่าจะครั้งเดียวมั้ง ถ้าเกิดเป็นหลายครั้งมันก็น่าจะโกงเกินไป แต่ ต้องสุ่มให้ได้ก่อนถึงจะรู้อะเนาะ ส่วน skill ที่2เนี่ย คือมีผลในระหว่าง battle ก็คือพอเข้าด่านปุ๊บ มันจะมีผลตลอดทั้งเกม ลดระยะเวลา cooldown ของ Nightmare Flame ที่ติดระยะเวลา cooldown เริ่มต้นอ่ะ ทั้งหมด 25% สมมุติในทีมเรามีพวกอาร์มเปียนกูเลน8 เพทูลัม full arm อะไรเงี้ย แล้วติดระยะเวลา cooldown เริ่มต้นที่มันเป็นสีฟ้า เราจะลดได้อีก 25% ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อย่าลืมนะว่าเซซิลมีหุ่นประจำตัว มันอาจจะลดได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ลดค่า cost ของการหันทิศหุ่น 72.5% อันนี้ของพันธมิตรทั้งหมดเช่นกัน ก็คือ เราจะหันทิศหุ่นตัวไหนก็ได้ที่อยู่ในสนาม มันจะลด ตลอดทั้งเกมอ่ะ 72.5% ก็ถือว่าประหยัดค่าคอร์สได้เยอะเหมือนกัน รวมถึงลดระยะเวลา cooldown อีก 45% ของพันธมิตรทั้งหมดที่อยู่ใน สำรับอยู่ใน deck ก็ถือว่า หลักๆคือลดระยะเวลา cooldown ส่วนใหญ่อะเนาะแล้วก็มีลดค่าคอร์สนิดๆหน่อยๆถ้าถามว่าน่าสุ่มไหมไหนๆก็ได้ตั๋วฟรีมาแล้วก็ต้องสุ่มนะฮะ ถามว่า จำเป็นต้องมีในทีมไหมถ้าเกิดใครอยากเล่นทีมสหรัฐ สหพันธรัฐหรือสหประชาชาติเนี่ย ก็อาจจะจำเป็นต้องมี เพราะว่าตัวนางเนี่ย อันเนี้ยคือเท่าที่ดู skill นะ ตัวนางเล่นได้ทุกทีมที่ติดระยะเวลา cooldown ประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวไปสุ่มกาชากันดีกว่าไป เริ่มจากสุ่มฟรีก่อนละกันนะครับ มีหุ่นเนาะ อันนี้มีหุ่นนะแต่ไม่รู้กี่ดาว3 ดาว
条件は全てクリアされた。切り捨てる。
โอ้อุราเบะผมมีอยู่แล้ว ต่อไปตัวดำนะฮะ อันนี้ก็ได้จากวันเกิดเซซิลเหมือนกัน อันนี้ปกติ โอเคต่อไปไฮไลท์หลักของตู้แล้วนะ มาไฮไลท์หลักของตู้กัน ต้องนี่ ก่อนจะดูเนี่ยผมจะให้ดู rate นะก็เวลาสุ่ม10 ครั้งอ่ะ เราจะได้ 3% ใช่ไหมโอกาส3ดาวขึ้นไป แล้วตู้นี้มันเป็นตู้ออริสเกลมันจะมี rate อยู่ประมาณ 3% ก็คือมีสีดาวแค่ตัวเดียวเลย แล้วก็ ไม่มีทางหลุด rate ยกเว้นแต่มีคำถามแค่ว่าสุ่มได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้าเป็นสีม่วงมีซีโร่ออกมา คือคุณมั่นใจเลยได้เซซิลวันเกิดแน่นอนแบบ 200% มา เรามาสุ่มกันดีกว่า ไป คือตู้วันเกิดที่ผ่านมาก็ชวดมาแล้วนะ เพราะงั้นผมไม่มีอะไรเสียใจแล้วล่ะตอนเนี้ย ตู้มาริโอก็ชวด อันนี้มีหุ่นแถมอะแต่ว่ามันไม่น่าจะมีหุ่นแล้วนะ สีดาวในตู้ แต่สายเอ้ย นี่แหละ ได้ชัวร์ 100% แล้ว
すでにチェックメイトだ。
若者が思い悩んでいる時は支える。
โนเน็ต เห็น
それが大人の役割ってもん。
ตรงนั้นก็รู้แล้วอะ <laughs> โนเน็ตนะ อือหือ
みんなのおかげで最高の誕生日になりそう。
nice yeah เซซิลนะฮะ
大勢の人たちが
นี่คือตัววันเกิดตัวแรกที่ผมมีเลยนะของปีนี้
私の誕生日をこんなにも祝ってくれる。本当に私は幸せ者ね。
ซูซาคุผมก็ชวด แล้วไอตัวที่ผ่านมาใครวะ นึกก่อนลืม ตัวที่ผ่านมาผมอยากได้นะ แล้วผมก็ชวดเหมือนกัน อ๋อ คางูยะ คางูยะ ใช่ใช่ คางูยะ ชวด ถามว่าปั้นไหมก็อาจจะปั้นนะ เพราะว่าตัวนางน่าจะมีประโยชน์อยู่ อย่าลืมว่านางมีหุ่นประจำตัวนะเว้ย <laughs> ไอ้นักบินที่มีหุ่นประจำตัวมีสิทธิ์เก่งทุกคน
若者。
โนเน่แล้ว <laughs> โนเน่แล้ว โอเคครับ ก็จบไปกับตู้วันเกิดเซซิลนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสุ่มได้แล้วกัน ขอตัวไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย ไปละ